ประชาชนไทยร่วมเป็นหนึ่งใจในการสักการะพระพันปีหลวง กลุ่มอุทยาน ร.9 ทุ่มเทตัวเองเพื่อสังคมและสืบทอดพระราชปณิธาน เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ประชาชนทั่วไปได้รับพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ให้เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.บรรยากาศที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าลงนามแสดงความอาลัย และกราบสักการะที่ศาลาสหทัยสมาคม และบริเวณสนามหญ้าด้านข้างศาลาลูกขุนมีความน่าประทับใจอย่างยิ่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดผู้คนจำนวนมากยังคงมาแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีหลวงแม้ว่าจะมีฝนตกในตอนเช้าแต่เมื่อฝนหยุดก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่มาแสดงความอาลัย กลุ่มอุทยาน ร.9 ทุ่มเทตัวเองในการจัดการรับรองความสะดวกสบาย ให้แก่ประชาชน ซึ่งรวมถึงการจัดพื้นที่พักรอถึง 3,000 ที่นั่ง พร้อมกับการจัดห้องอาหารและน้ำดื่มพระราชทานบริเวณทางเข้าพระราชวัง และการจัดรถกอล์ฟไฟฟ้าให้กับผู้สูงอายุรวมถึงบริการแพทย์ฉุกเฉิน และวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ นางสาวทิพย์วรรณกระดีทองหัวหน้ากลุ่มอุทยาน ร.9 กล่าวว่า สมาชิกของกลุ่มต่างมีความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีหลวง และตั้งใจทำความดีเพื่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสืบทอดพระราชปณิธาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สมเด็จพระพันปีหลวง ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจและทรงสืบทอดมาตลอด แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ กรุงเทพมหานครได้จัดบริการสุขา และรถสุขาเคลื่อนที่สำหรับผู้พิการรวม 10 คันที่จุดต่างๆภายในเมืองนี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสนับสนุน และช่วยเหลือผู้พิการให้ได้รับสิทธิเท่าเทียมกับผู้อื่นในการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีหลวง และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด การจัดบริการทางการแพทย์ 3 จุดพร้อมทีมแพทย์ พยาบาลที่พร้อมให้คำแนะนำและดูแลสุขภาพของประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรักษาความปลอดภัยและสุขภาพของประชาชนในช่วงเหตุการณ์แบบนี้ ประชาชนสามารถเดินทางไปยังศาลาสหทัยสมาคม และบริเวณสนามหญ้าด้านข้างศาลาลูกขุน โดยใช้บริการรถชัตเทิลบัสฟรี ซึ่งเชื่อมต่อสถานีขนส่ง และจุดสำคัญต่างๆ ทั้งถนนและท่าเรือทำให้การเดินทางไปสักการะสะดวกสบายขึ้น แต่ทำไมเราถึงต้องการให้มีการช่วยเหลือผู้พิการ คุณคิดว่าการจัดบริการสุขา และรถสุขาเคลื่อนที่สำหรับผู้พิการเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวง อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์สำคัญนี้กันเถอะ